พี่คิดหนูขออนุญาตถามถึงช่วงนี้ก่อนเลยฝนตกหนักมากที่จันทบุรีน้ำท่วมอืม
น้ำท่วม ท่วมครับท่วมครับ
อ๋อที่ที่สวนก็ท่วมเหรอครับพี่คิด
เอ่อที่สวนท่วมครับวันนี้ที่สวนเอ่อทางพี่เขยเพิ่งส่งวิดีโอมาอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็น้ำท่วมแต่ว่าคือพอดีว่าที่ที่สวนเราอ่ะมันมีมันมีเป็นเอ่อทางน้ำอยู่แล้ว
อ่า
ซึ่งซึ่งไม่ใช่เป็นน้ำที่ขังอยู่เฉพาะที่เราที่เดียวคือเป็นทางน้ำผ่านไปสวนอื่นอะไรเนี่ยครับเวลาที่เขาปล่อยน้ำจากเขื่อนอะไรเงี้ยแต่เวลาฝนตกหนักเนี่ยมันก็จะท่วมคลองขึ้นมาแต่ว่าคือธรรมดาก็ภายในหนึ่งวันภายในแบบว่าสิบสองชั่วโมงมันก็จะจะแห้งหมดนะครับแล้วก็เหลือแต่น้ำในลำธารอะไรเงี้ย
จ้ะ จ้ะ อืม อืม
แต่ว่าช่วงนี้ก็ล้นครับล้นหน่อยก็จะท่วมบางส่วนของ ของของพื้นที่แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ไปกระทบกับกับเอ่อพืชพันธุ์ไม้อะไร
อ๋อ
ครับมันจะผ่านผ่านทางที่ไม่ได้ไม่ได้ปลูกอะไรมีแต่ต้น มีแต่ต้นมังคุดตรงที่ท่วมเพราะฉะนั้นไม่ไม่โดนทุเรียนครับจะโดนแต่มังคุดครับ
แสดงว่าท่วมแต่ว่าไม่เสียหายว่างั้นเถอะ
ไม่เสียหายไม่เสียหายครับไม่เสียหายแต่ว่าก็จะมีเข้าแบบเข้าพวกห้องห้องเก็บของเพื่อพวกห้องพักที่แบบทำไว้เล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม จ้ะ
ที่เวลาเอ่อคนรถไปไปนอนหรือว่าใครไปนอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็จะเข้าบ้างประมาณแบบหน้าแข้งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ว่าตัวบ้านที่เราอยู่เองอะไรเงี้ยไม่ไม่เพราะของเราอยู่บนเนินอะไรเงี้ยครับ
หน้าแข้งก็ไม่ได้น้อยๆนะครับพี่คิด
ครับครับ
<laughs> อืมปกติแล้วท่วมทุกปีอยู่แล้วไหมครับพี่คิด
<laughs> ฮะ เอ่อถ้าฝนตกหนักก็จะช่วงจริงๆแล้วอย่างปีที่แล้วก็ท่วมอยู่ประมาณแค่สองครั้งสองครั้งนี่เราหมายถึงว่า เอ่อครั้งละประมาณหกเจ็ดชั่วโมง
จ้ะ
แค่นั้นเองแล้วก็ลดไปครับ
อืม
ลดเร็วมากคือฝนหยุดเนี่ยน้ำก็จะค่อยๆลดไปเรื่อยๆเอง
แสดงว่า
อะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าปีนี้เองปริมาณน้ำมันมากกว่าปีก่อนเยอะ
ก็เยอะครับก็ในเมืองในเมืองที่ท่วมหนักๆเนี่ยในตัวเมืองเขาบอกว่า ท่วมหนักกว่าที่เคยท่วมมาเมื่อตอนปีสี่เจ็ดมั้งครับ
จ้ะ
ห้าสี่ห้าสี่ปีห้าสี่
อ่า
ห้าอะไรห้าเจ็ดอ่ะ สี่เจ็ด สิบปีที่แล้วครับสิบปีที่แล้วประมาณนั้น
ห้าสี่ก็คือตอน
คือเคยท่วมเมื่อสิบปีที่แล้วประมาณนะครับที่เขาบอกว่าท่วมเยอะๆแต่ปีนี้หนักกว่า
อ่า เออ อย่างอย่างปกอย่างที่บ้านเองอ่ะปกติคือเราก็เหมือนกับมีการขุดร่องอะไรต่างๆก็คือมันรองรับการน้ำท่วมอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะมันทำสวนมานาน
ครับ ใช่ใช่ถูกต้องมีมีร่องแบบผ่านน้ำอยู่แล้วแต่ว่าเวลาน้ำมาทีคือน้ำภูเขาด้วยน้ำน้ำน้ำอะไรด้วยมันก็ มันก็แบบว่าน้ำน้ำทะเลหนุนอย่างเงี้ยมันก็เลยท่วมค่อนข้างจะ เยอะอะไรเงี้ยนี่สำหรับในนี่คือเรื่องในตัวเมืองนะฮะ
จ้ะ
แต่ว่าในสวนเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของฝนแหละที่แบบว่าเขื่อนรับไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยน้ำมันก็ทะลักออกมาอะไรเงี้ยครับ
อืม ทุกวันนี้ยังตกอยู่ไหมคะวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ตกอยู่ฮะตกอยู่สองวันติดแล้วครับเนี่ย
<laughs> เออ
ใช่คือว่าตกตกหนักๆมาเป็นอาทิตย์แล้วก็โชคดีหน่อยคือหยุดไปเมื่อวันซืนเมื่อวันซืนไม่ได้ตกแล้วก็มาตกเมื่อวานวันนี้ตกไม่หยุดเลย
อืมอย่างอย่าง
ครับมีสายเข้าครับ
อย่างพื้นที่สี่สิบไร่ค่ะพี่คิดถ้าเกิด ครั้งนี้เองอ่ะรวมๆแล้วประมาณกี่ไร่ได้ที่ที่ที่ถูกท่วมไป
โอ้ยประมาณสองไร่เองครับ
อ๋อนิดเดียว
นิดเดียวไม่เยอะครับประมาณประมาณสองไร่เองเพราะมันจะเป็นมันจะเป็นคลองมันจะเป็นเหมือนตัว S อย่างนี้ใช่ไหม
จ้ะ
เราก็จะมีเกาะ ที่มันเป็นที่ของเราตรงนี้ที่มันจะเป็นคลองเขาจะอ้อมมาแล้วจะเป็นผืนที่ปลูกทุเรียนอยู่อีกฝั่งหนึ่งซึ่งน้ำเนี่ยมันจะล้นจากคลองฝั่งนี้ข้ามมาฟึบมาลงคลองฝั่งนี้แล้วก็ไปแค่นั้นเองครับ
อืม อืม
ใช่แล้วก็อาจจะมาอาจจะอาจจะกินขึ้นขึ้นฝั่งไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่ามันก็ไม่มันก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบท่วมขึ้นไปถึงตรงที่เราแบบปลูกทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
แต่ว่าไอ้ตรงไอ้ตรงที่เป็นตรงที่ท่วมที่ข้ามมาเนี่ยตรงนั้นจะเป็นจะเป็นป่ามังมังคุดครับ
จ้ะ
ใช่
ปริมาณน้ำฝนคิดว่าจะมากขึ้นไหมพี่คิดหรือว่ามันจะดูซาและ
โอ้โหมันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะเราเราบอกไม่ได้จริงๆ
อืม
ครับ
ก็คือภาวนาเนาะอย่าให้มันเกิดหนักกว่านี้เลย
ใช่ ก็ภาวนาอย่าให้เพราะว่าเพราะอย่างอย่างของเรายังโชคดีอยู่ในพื้นที่สูงอะไรเงี้ยแต่ว่าบางอย่างบางส่วนของเขาก็เข้าใจว่าเขาแบบอยู่ที่พื้นที่ที่ที่อยู่ต่ำกว่าเราอยู่อย่างเงี้ย
จ้ะ
บางบางส่วนก็น่าจะโดนกระทบอยู่เหมือนกันพอสมควรเลยก็ถือว่าของเรายังโชคดีอยู่ครับในในเอเรียที่เราอยู่อะไรเงี้ยฮะ
อืม ค่ะอย่างหน้านี้อะค่ะเป็นเป็นหน้ากำลังออกเลยไหมครับผลไม้ต่าง
โอ้ยังยังครับของผมหมดหน้าหมดหมด season ผลไม้นะครับไปอีกทีต้องประมาณเอ่อกุมภามีนาเลยครับ
ๆอ่า อ๋อสบายใจไปได้เลยฝนตกหนักแค่ไหนก็มาเถอะ
ใช่ใช่ช่วงนี้ก็แค่บำรุงบำรุงต้นอย่างเดียวอย่างมังคุดเองเขาก็ไม่ได้ว่าชอบน้ำแต่ว่าเขาก็เป็นต้นไม้ที่แข็งแรงนะเขาก็ทนแดดทนฝนทนน้ำอะไรเงี้ยมันก็โอเคมันเขาก็แค่ท่วมแค่โคนต้นเดี๋ยวพอน้ำพัดไปมันก็แห้งอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นทุเรียนเนี่ยทุเรียนจะไม่ชอบเลยเพราะว่าถ้าเกิดโดนน้ำไปขังนานๆโคนเขาอาจจะขึ้นราเป็นเชื้อโรคเป็นเชื้อราเป็นอะไรต่างๆได้ก็โชคดีที่ไม่ถึงครับไม่โดน
อืม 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 อย่างพื้นที่ที่ว่าปลูกเป็นทุเรียนออร์แกนิกที่เพิ่งที่เพิ่งปลูกไปอ่ะพี่พี่คิด
ครับ
ตอนนั้นก็ไม่ถึงใช่ไหมคะ
ไม่ถึงไม่ถึงครับไม่ถึงครับไม่ถึงที่เห็นในคลิปปักโพอะไรเงี้ยไม่ไม่ทุเรียนไม่โดนเลยครับ
อ่า
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ